สวัสดีค่ะ หมอเพื่อนค่ะ แพทย์หญิงกอบกุลยาจึงประเสริฐศรีผู้อำนวยการศูนย์ Premier Life Center โรงพยาบาลพญาไทสองค่ะ Premier Life Center นะคะคำว่า Life เนี่ยย่อมาจากแน่นอนทุกคนรู้คือชีวิตนะคะ Premier คือความเหนือกว่า การดูแลคุณภาพชีวิตในระดับที่เหนือกว่า เป็นเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะ เวชศาสตร์ชะลอวัยคืออะไรนะคะ ไม่ใช่เรื่องของความงามหรือว่าผิวพรรณ แต่เป็นเรื่องของสุขภาพล้วนๆค่ะ คือการดูแลร่างกายอย่างไรนะคะ ให้เรารู้ลึกละเอียดถึงระดับเซลล์ รู้ถึงระดับฮอร์โมน วิตามิน รวมถึงกลไกของร่างกายในการขับเคลื่อนให้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้เกิดสมดุลสูงสุดนะคะ ซึ่งแต่ละคนแน่นอนว่าต้องการแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะคะ อารมณ์นะคะ หรือแม้กระทั่งการนอน การออกกำลังกายทุกอย่างต้องเฉพาะบุคคลมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละค่ะที่เราจะมาดูแลให้ละเอียดมากขึ้น โดยมากหมอแบ่งเป็น สอง แบบค่ะ แบบแรกคือ healthy คือคนที่สุขภาพดีอยู่แล้ว แต่อยากดูแลให้ตัวเองสุขภาพดีมากขึ้นไปอีกนะคะ มีอายุยืนยาวอยู่กับลูกหลานนะคะ แบบไม่เจ็บป่วยนะคะ แบบที่สองคือเป็นกลุ่มของคนที่มีโรคแล้วนะคะ เช่นโรคประจำตัวเบาหวานโรคไตนะคะ หรือแม้กระทั่งโรคหัวใจหรือว่า stroke นะคะ เรื่องอัมพฤกษ์ครึ่งซีก กลุ่มบุคคลที่เป็นโรคเนี่ยคือกลุ่มที่มาดูแลเพื่ออยากที่จะลดจำนวนยาที่ทานนะคะ ทำยังไงถึงจะสามารถทำให้โรคของเขาสงบลงได้ โดยทานยาให้น้อยแล้วก็น้อยลงมากที่สุด สำหรับกลุ่มแรกค่ะ คือดูแลโดยองค์รวมนะคะ ในเรื่องของฮอร์โมนวิตามินนะคะ สารสื่อประสาทในสมองนะคะ รวมถึงความสดชื่นในระหว่างวัน ทำยังไงถึงจะสุขภาพดีนะคะ อายุยืนยาวแบบที่น้ำหนักไม่เยอะมากนะคะ สามารถควบคุมน้ำหนักได้นะคะ รวมถึงนอนหลับสบายนะคะ ทำงานสดชื่นนะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์ให้อย่างละเอียดว่าจริงๆแล้วแต่ละคนเนี่ยต้องดูแลตัวเองยังไงค่ะ จริงๆ การอัปเดตของเทคโนโลยีแพทย์เนี่ยจะมีในทุกๆปีนะคะ จะเป็นการประชุมระดับนานาชาติ International Meeting นะคะ จะเป็นเรื่องของการอัปเดตเทคโนโลยีในการตรวจนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ anti aging นะคะ หรือชะลอวัย เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ละเอียดกว่าคนอื่นค่ะ ทุกคนพูดถึงเทโลเมียร์ความยาวชีวิต เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวัดความยาวชีวิตมนุษย์ได้นะคะ การวัดเทโลเมียร์นะคะ หรือแม้กระทั่งภูมิคุ้มกันนะคะ การรู้เซลล์เพชฌฆาตฆ่ามะเร็ง แล้วก็โควิด สิบเก้า เช่น จำนวนของ เอ็น เค cell นะคะเพชฌฆาตฆ่ามะเร็งแล้วก็โควิด สิบเก้า อันนี้เราก็ต้องดูด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นการตรวจเนี่ยทั้งจากเลือดทั้งจากกระพุ้งแก้มเพื่อดู genetic พันธุกรรมของเรา คุณพ่อคุณแม่ให้สมบัติอะไรมาบ้างนะคะเบาหวานความดันมะเร็งอะไรเนี่ยมันซ่อนอยู่ไหมนะคะ อันนี้เราก็ดูละเอียดเช่นเดียวกัน รวมถึงการตรวจแม้กระทั่งปัสสาวะค่ะ การดูปัสสาวะเพื่อดูว่าเคมีในสมองของเราเป็นยังไง เสี่ยงในเรื่องของซึมเศร้าด้วยหรือเปล่านะคะ สุดท้ายเป็นเรื่องของการตรวจที่แม้กระทั่งเรายังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าเหงื่อที่ออกมาที่ฝ่ามือเนี่ยค่ะเขาก็สามารถบ่งบอกว่าโลหะหนักในร่างกายเรามีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นในการตรวจเทคโนโลยีของ anti aging นะคะที่ Premier Life Center เนี่ยเราจะเน้นความทันสมัยนะคะรวมถึงความเฉพาะบุคคล ซึ่งในอนาคตข้างหน้านะคะจะมีแม้กระทั่งว่ายาแบบไหนชื่ออะไรที่เหมาะกับเรานะคะเรียกว่า precision medicine ค่ะ รางวัลที่ได้รับล่าสุดนะคะเป็นรางวัลพระราชทานนะคะเรื่องโล่เกียรติคุณค่ะในเรื่องของเป็นผู้มีอุปการะคุณในการช่วยงานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะคะจริงๆในทุกๆรางวัลที่เพื่อนได้รับเนี่ยความรู้สึกที่มากกว่าการได้รับคือการที่เราได้เป็นผู้ให้แล้วสิ่งที่เราได้กลับมาทุกครั้งคือรอยยิ้มและความสุขรวมถึงสุขภาพที่ดีของคนที่เราได้ให้นะคะ รางวัลนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่บอกว่าการทำความดีของเรานั้นเนี่ยสามารถทำได้ต่อโดยมีผู้มองเห็น และสามารถนำไปใช้ในวงกว้างมากขึ้น ทุกครั้งที่เพื่อนได้นึกถึงนะคะว่าสายสะพายที่เพื่อนได้มารองนางสาวไทยอันดับหนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ สิ่งนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้กระทั่งเราไปในที่ห่างไกลนะคะ เช่น ผอสว เดินดอยนะคะ ในการตรวจคนไข้ในที่ห่างไกลนะคะ เราจะรู้สึกเสมอว่าการเป็นนางงามคือการเห็นความงดงามจากภายนอก แต่สิ่งที่มันได้มากกว่านั้นคือเราสามารถนำสายสะพายที่เราได้เนี่ยให้ความสุขกับคนที่มองเห็น แต่ในอีก part หนึ่งคือเราสามารถช่วยเหลือคนไข้ที่เขายังต้องการให้มีชีวิตยืนยาวนะคะ หรือแม้กระทั่งคนไข้บนดอยซึ่งก็ทราบกันว่าเขายากที่จะลงมาพบแพทย์ได้นะคะ แต่การที่เราไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนการที่วิชาชีพเพื่อนได้เป็นประโยชน์อย่างแท้จริง ไม่มีวิชาชีพไหนในโลกใบนี้ค่ะ ที่สามารถให้ชีวิตของเราต่อชีวิตของคนอื่นได้ สิ่งสำคัญที่ทำให้เพื่อนเล็งเห็นคุณค่าคือโชคดีที่เพื่อนได้ดำรงวิชาชีพแพทย์ แล้วมีโอกาสที่จะให้ชีวิตของเพื่อนเป็นประโยชน์ในการทำให้เพื่อนมนุษย์ได้มีชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็สุขภาพดีต่อไป ก็ขอบคุณในทุกๆรางวัล แล้วก็เป็นเสมือนกำลังใจนะคะ ที่ทำให้เรามุ่งมั่นในการทำความดีแล้วก็เป็นผู้ให้ต่อไปค่ะ สำหรับการดูแลสุขภาพณปัจจุบันเพื่อนว่าสำคัญมากๆทุกๆร้อยปีจะมีการระบาดซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วไม่ว่าอหิวาตกโรคนะคะหรือว่าในโรคที่ร้ายแรงแม้กระทั่งไข้หวัดใหญ่ได้แพร่ไปเมื่อร้อยปีที่แล้วนี่เองและก็แน่นอนค่ะปีนี้นะคะ สองพันสิบเก้า ในช่วงนี้นะคะโควิด สิบเก้า มาเพราะฉะนั้นเป็นธรรมดาของชีวิตมนุษยชาตินะคะที่จะต้องผจญภัยในทุก หนึ่งร้อย ปี เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงที่สุด ภูมิคุ้มกันของเพื่อนง่ายมากค่ะแค่เราทานอาหารที่ดีมีประโยชน์พูดแค่นี้ดูสั้นไปนะคะแต่เราต้องทานอาหารแบบไหนที่ทำให้โควิด สิบเก้า ไม่เข้าตัวเรานะคะโควิด สิบเก้า เข้าเซลล์ที่ พี เอช ประมาณ หกจุดเจ็ด แปลว่ามีความเป็นกรดสูงเพราะฉะนั้นอาหารที่คุณทานผักโปรตีนที่ดีไข่ถั่วเห็ดสาหร่ายนะคะผักใบเขียว พี เอช แปดถึงเก้า สิ่งเหล่านี้ป้องกันไม่ให้โควิด สิบเก้า เข้าเซลล์ทั้งนั้นนะคะทานหวานให้น้อยนะคะเน้นประเภทเป็นพวกผักรวมถึงปลานะคะโปรตีนจากเห็ดนะคะอันนี้จะช่วยภูมิคุ้มกันของคุณได้อย่าลืมว่ายาที่ดีที่สุดคือการที่คุณนอนเร็วในช่วง สี่ถึงห้า ทุ่มโกรทฮอร์โมนจะออกมาภูมิคุ้มกันจะดีขึ้นและสิ่งที่ดีสำหรับคุณผู้หญิงคือผิวและคอลลาเจนของเราก็จะดีมากขึ้นด้วยนะคะเมื่อโกรทฮอร์โมนมาออกกำลังกายเพียงแค่คุณขยับ ยี่สิบ นาทีเทียบกับคนที่ขยับ หกสิบ นาทีค่ะคนที่ขยับ หกสิบ นาทีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าหลังจากที่เราเทียบกันกับคนที่ฉีดวัคซีนนะคะเพราะฉะนั้นขยับนะคะอย่าให้น้อยกว่าวันละ ห้าพันเก้าร้อย ต่อวันนั้นคุณสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันเพิ่มได้เป็น สอง เท่าแล้วค่ะสุดท้ายเลยนะคะคุณหมอจะไม่สามารถยืนยิ้มได้อย่างนี้เลยนะคะถ้าไม่มีพื้นฐานของอารมณ์ที่ดีนะคะอารมณ์ที่ดีแม้กระทั่งคุณฟังเพลงค่ะก็จะสามารถทำให้ภูมิคุ้มกันของคุณดีได้เช่นเดียวกันนะคะอารมณ์ดีเนี่ยได้จากอะไรบ้างนะคะอย่าลืมฝึกสมาธิโยคะไทชิหรือแม้กระทั่งนั่งหลับตาเบาๆห้านาทีนะคะสิ่งเหล่านี้จะทำให้ภูมิคุ้มกันของคุณเพิ่มขึ้นทั้งนั้นรักษาสุขภาพกันค่ะเพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะต้องเผชิญกับสิ่งใดที่เปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ไปอีกมากมายเพียงแค่ภูมิคุ้มกันของคุณแข็งแรงก็ไม่ต้องใช้ยาใดอีกแล้วค่ะ